ใช่มาแต่เกาหลีใต้มาแต่เกาหลีมาจากกรุงเทพบ่เคยเบิ่งหมอลำจังเที่ยนั่งอยู่ฮอดมันสูง
เดี๋ยว เอาแมปนี่ เอาแมปอยู่ในนี่เอา โฟลเดอร์
สารแดง
อันนี้20,000เป็นบอ
สองหมื่น
นับใส่80,000เนี่ยเป็น100,000ให้หลวงพ่อเป็น
หลายหัวเนาะ
เอาจากเมื่อไหร่หาเงินหมู่บ้าน
เอาจากมาบ้านมันนี่มันอาทิตย์มันเสียแล้วเอาก็ได้
เออเอาอย่างนี้กัน
ปีหน้าเขาได้เดือนกุมภาพันธ์
บอกให้ตัวหาบอกให้ที่สาม
ครับ
เอาแล้วมันซุ่มจังซี่
อันนี้ บ่ได้ลงไปทั้งรางนี่หว่ายังได้
นั่นแล้ว
20,000
คนมันหลายมันลงยากเนาะ
มันหลายบ่มันนี่ขันลงไปนี่เกิดชุลมุนยุ่งยากเลย
ดึงกันอีกเนาะ
พวกเฮซี่ว่าเอาคือคนบ่ขายเฮซี่ซอยมันเนี่ยโอ้ยมันลงบ่ได้ว่าซั่น
ซ่า
เนี่ยฝุ่นประตูขางฝุ่นเพิ่นสิย่างมาจังไดว่าซั่นมันคนมันหลายแห้งว่าซั่น
ถ่ายรูปมัน เพื่อนบัดนี้เขากับปฏิเสธ
บ่คือเทื่อก่อนน่ะแต่ก่อนมันบ่ได้เฮ็ดแบบมันลงมา
นะครับ แต่ก่อนลูกย่างเองเลยขันมาวันนี่ลงแพเองเลย
มา คนมันก็บ่หลายปานนี้
คนข้างนอกเขาก็บ่ได้เขาจะตูนเขาหันเราเมียจริงๆเออเขาเจอผู้กองเลย
เขาเต้นอยู่หนานี่ หนูออกมาหาเอาของมาให้แม่รัดเขาเต้นอยู่หน้าโบสถ์นี่แม่
ห้องน้ำตอนนี้ตูนห้องน้ำคน จังหวัดจะพันสวนเขาสวนเขาก็เลยเข้าเมียไอ้เจีย
80,000เป็น9เป็นแสน ถวายเขียนถวายแล้วเขียน
390 บาท
พ่อเงิน มีกี่คน